ค่ะ เอาบรรยากาศเมื่อคืนนี้มาฝากนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ คือเมื่อคืนนี้ก็มีฟ้าร้องฟ้าแลบแบบนี้เลยนะคะ ก็คิดว่าฝนน่าจะตกแน่นอนเพราะว่ามันอบอ้าวมาก ก็เซฟเด็กๆนะคะ เอาพลาสติกลงนะคะ คลุมให้นะคะ พลาสติกใสนะคะ ที่คุณน้าเคยซื้อให้นะคะ แล้วก็เอาผ้าใบข้างๆบ้านลงนะคะ ข้างกรงบัวขาวแล้วก็กรงของแม่ไฝอะค่ะ ผ้าใบที่คุณยายหมอทำไว้ให้นะคะ มีประโยชน์มากๆที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็กันฝนสาดเข้ามาได้ กันแดดเข้ามาได้นะคะ ถ้าแดดส่องนะคะ แล้วก็ในบ้านก็ประมาณนี้นะคะ อิงฟ้า พอเช้ามารู้ไหมคะว่าฝนไม่ตก <laughs> ฝนไม่ตกเลยค่ะ ไปตกที่อื่น ฟ้าร้องฟ้าแลบที่อื่นก็ แต่เมื่อคืนนี้อยากให้มันตกอยู่ค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ สงสารเด็กๆค่ะ สงสารเด็กๆ พวกเขาร้อนกันมากๆนะคะ ช่วงเช้าก็ให้อาหารเด็กๆตามปกติค่ะ เพราะว่าจะต้องรีบไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็มาทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ อันนี้แม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่อง แล้วก็จะเป็นเจ้าส้ม เพราะว่าเจ้าส้มเขาได้ยินเสียงนกเทอาหาร เขาก็ข้ามมาจากฝั่งบ้านตา เขาก็ข้ามมากินอาหารทุกวันของเขานั่นแหละค่ะ อันนี้พวกชบา พวกกรงด้านหน้า เฮงๆนะคะ เสือน้อยนะคะ <coughs> นี่ชบา แม่ไม่มีเวลาเยอะนะ ช่วงเช้าลูก แม่ไม่มีเวลาเลย อันนี้ก็จะเป็น <coughs> วันอายนะคะ กินของตัวเองให้หมดนะคะ ตัวอื่นจะได้ไม่มากินต่อนะคะ ของวันอาย แล้วก็เจ้าวีจิน้อยนะคะ เจ้าวีจิน้อย <laughs> รู้ไหมคะว่าตอนนี้เขาอ้วนมาก พุงเขาจะแตกแล้วค่ะ วีจินี่พุงจะแตกแล้วนะคะ ท้องป่องเลยนะคะ ตั้งแต่ไปพบหมอมาแล้วก็ได้รักษาตัวแล้วก็หายนะคะ หายแล้วนะคะ แล้วก็กินเก่งนะคะ กำลังซนนะคะ กำลังซน มาดูพฤติกรรมเขาน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็เมื่อวานให้กินไผ่เงินกันหมดทุกกรงนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นความน่ารักวัยนี้จะหายไปนะคะ จะหายไป คือตอนนี้เขายังเป็นเด็ก เป็นพฤติกรรมของแมวเด็กน่ารัก อุ๊ย เอามือจับขึ้นมาได้ด้วยนะ เก่งมากๆเลย เอามือจับขึ้นมานะคะ เมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ โอ้ย ท้องป่องอะ ดูท้องป่อง วีจิไม่มีของเล่นนะคะ ไม่มีของเล่นเลย จริงๆสงสารวีจินะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวเด็กนะคะ เขาควรจะได้เล่น อันนั้นอันนี้นะคะ ตามวัยของเขานะคะ แต่ว่าของเล่นไม่มีนะคะ พังนะคะ พัง ดูพุงเขานะคะ ดูพุงเขา <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่างกับตอนที่มาใหม่ๆอ่ะจะผอมนะคะ จะผอมแล้วก็ดูไม่สดใสนะคะ แต่มาอยู่นี่ก็กินอาหารดีนะคะ กินอาหารดีจากท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตานะคะ ก็เลยมีพุงค่ะ มีพุงดูพุงเขานะคะ ดูพุงเขา เดี๋ยวก็โตขึ้นเป็นสลิดแล้วเนี่ย สลิดน้อยเนี่ย เดี๋ยวก็โตขึ้นแล้ว วัยที่จะน่ารักก็หมดไปนะคะ หมดไป จะเป็นโตขึ้นไม่รู้จะซนไหมนะคะ โอ้ย slow motion นะคะ slow motion นะคะ ดูพุงเขานะคะ เห็นพุงเขาไหมคะ โอ้ย slow motion โอ้โห อิงฟ้านะคะ อิงฟ้าก็คอยระวังนะคะ เผื่อรังแกน้องนะคะ แม่ก็ต้องคอยระวัง วันนี้ก็ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมีแจกอุปกรณ์นักเรียน อุปกรณ์การเรียนดินสอยางลบสีนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาดูพุงเขาค่ะ ดูพุงเขาส่งมาให้เด็กๆนะคะ วันนี้จะแจกชั้นป.1 ก่อน เพราะว่านุกเอามาทั้งหมดเลยไม่ไหวนะคะ เพราะว่าใส่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ ทั้งอาหารหมาทั้งอะไร จากไปหาหมาจรตอนกลับบ้านเลิกเรียนด้วย จะแวะหาหมาจรก็มันใส่มาไม่หมดนะคะ วันนี้ก็เอามาให้ป.1 ก่อน ก็จะเป็นอนุบาลป.2 ป.3 ไปอีกต่อไปนะคะ วันต่อไปนะคะ คืองานที่โรงเรียนก็ยุ่งนะคะ ยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ อันนี้ถ่ายเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ ดูกลางวันเข้าไปแอร์กันในกรงเลยนะคะ โอ้ยดู มันเย็นนะคะ มันเย็น เพราะว่าพื้นกระเบื้องมันเย็นค่ะ เขาก็จะเข้าไปแออัดกันอยู่ในกรง ช่วงร้อนๆนี่จะเอาเบาะไว้ให้ไม่ได้นะคะ ดูเท้าใครนะ ดูชายเย็นนะคะ นอนอยู่ข้างหลังนั้นนะ ชายเย็น ช่วงนี้จะเอาเบาะไว้ให้ไม่ได้มันร้อนนะคะ ก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแจกอุปกรณ์นักเรียนแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แจกให้คนละชุดคนละชุดแล้วนะคะ พวกเขาชอบมากเลยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาเด็กๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ